คู่นี้นะจ๊ะพี่อเล็กแล้วก็น้องโบค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานแฟนสาวคนสวยจ้าเขาจะบินไปชุบตัวที่ลอนดอน นะคะ เพื่อไปเรียนภาษาเพิ่มเติมค่ะ เป็นเวลา 2 เดือน ส่วนฝ่ายชายเนี่ยเขาก็บอกนะว่าแบบมีแอบนะ จองตั๋วล่วงหน้าไว้แล้ว เขาจะไปฮันนีมูนกันที่นั่นเหรอ <laughs> หรือว่าอะไรยังไงนะจ๊ะอ่ะส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะจ๊ะว่าตอนวันเกิดของน้องโบเนี่ยพี่อเล็กค่ะเขาให้แหวนพลอยสีฟ้า โอ้โห สวยเชียวแหละ วิบวับวิบวับเชียวนะคะ เป็นของขวัญวันเกิด เลยโดนแซวจากคนรอบข้างแล้วก็พี่ๆสื่ออยู่บ่อยๆ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเขิน หรือว่าจะชินอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
หนูไม่เคยขออะไรพี่เล็กเลยนะ แรก ๆจะมีอ้อนอยู่บ้างค่ะ แต่พอมันไม่ได้ก็เลยเลิกอ้อนพี่แบบพี่หนูอยากได้อันนี้ อ๋อไม่ได้โอเค พี่เลี้ยได้นะ โอเค ซื้อเองจบ แต่ว่าอันเนี้ยพี่เขาตั้งใจให้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมให้แหวนวะ
อเล็กมีอะไรจะ แก้ตรงนี้ไหม
คือผมมองว่าก็อยากให้คือเราเองก็อยากจะให้แบบไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยใช้คำนี้ดีกว่า ไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยคือของที่มันมีค่าของที่เราอยากจะให้จริงๆมันจะมีคุณค่าทางใจด้วยไง
เอา
ถ้าเกิดแต่งไปแล้วอยากได้อะไรก็บอก
ก็แซวก็รู้แหละหนูว่าคือความผู้หญิงมันจะมี moment ที่แบบว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั้นแต่รู้แหละว่าแบบมันตังเขาอะเราก็เอาตังตัวเองก็ได้นี่ แต่มันมี feel แบบว่าคนเป็นแฟนอยากอ้อนเอาของอะไรเงี้ยเออ
แรกๆไม่รู้ แรกๆเครียดเลยแต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วก็รู้แล้วพอรู้บ้างครับรู้ประมาณ
อ่า
80% ว่าไหนคือสิ่งที่พูดเล่นอันไหนคือสิ่งที่พูดจริงและอันไหนคือเป็นสิ่งที่พูดเพื่อบอกใบ้ว่าอยากได้
ซึ่งอันเมื่อกี้คือ
ซื้อให้สิอะไรอย่างนี้ บอกใบ้เพื่ออยากได้
อ๋อ ไม่หรอพูดจริงๆ
ถ้าเกิดแซวข้างนอกไม่เขินแต่แซวกลางวงแบบนี้เขินอยู่แรกๆอะเราก็แบบเฮ้ยบีเอ้ยอย่าอะไรเงี้ยหลังๆเข้าร่วมไปแล้ว
ใช่เพราะหนูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเป็นแฟนกันนะถ้าเราทำอะไรที่ประหลาดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยห้ามห้ามเพราะว่าไม่งั้นเราจะรู้สึกแปลกแยกคุณต้องเข้าร่วมเลย
ให้น้องได้ทำในสิ่งที่ อยากทำอยากเรียนก็ไปเรียนครับผมแต่ว่าก็มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละเพราะว่าอยู่กรุงเทพมีคนคอยดูแลตลอดโทรหาต้องรับนะลูก
แต่เวลาไม่ตรงกันทำไงอะ
เวลาไม่ตรงกันนิดเดียวเองที่ดูเป็นไม่เป็นไร
ใช่ไหม ได้
ช้ากว่า6ชั่วโมง
ได้
อังกฤษช้ากว่า6ชั่วโมง
ถ้าสมมติว่าพี่โทรมาตอนหนูเรียนหนูบอกว่า wait a minute teacher my boyfriend calling
เรื่องธรรมดา คนสองคนจะคบกันก็ต้องไว้ใจกันไม่ไว้ใจกันคบกันไม่ได้หรอกก็เป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่เรื่องอื่นเราก็ไม่ห่วงหรอก เรื่องสู้คนเรื่องแบบ <laughs> คือหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ย ชอบอาจจะคิดว่าอุ้ยห่างกับแฟนนานกลัวแฟนมีกิ๊กหรือแฟนนอกใจอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่อง
ไม่ต้องถามมันก็มีถ้ามันจะมีอะเนาะ
ใช่ไหมอยู่ไทยอยู่กรุงเทพก็มีได้หนูไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ห่วงไม่เป็น2 เดือนเองเรียกว่า
ไม่รู้ว่าพอแบบ
ก็หวังว่ามันจะไม่เป็นหวังว่ามันจะไม่เป็นใช่ใช่จริงๆ2
ใช่ใช่ค่ะ
เดือนมันแป๊บเดียวเองครับ
ไม่ถ้าสมมติว่า2 เดือนเนี่ยถ้าทำงานทุกวันทำนู่นทำนี่แล้วมันยุ่งมากๆอ่ะหนูว่ามันก็เร็ว
คือผมโชคดีที่ระหว่างน้องไปผมแบบหนักงานหนักมาก
งานพี่เล็กหนักพอสมควรเลยค่ะที่เขากำลังถ่ายทำหนักมาก
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่ามันเราก็จะถ้าเกิดว่าอยู่เหงาๆนิ่งๆอ่ะอาจจะแบบแย่แต่ว่าพอมีงานเข้ามามันก็อาจจะแบบ ตั้งใจทำงานไปเลิกเรียนกี่โมงเริ่มเรียนกี่โมงเข้าเรียนกี่โมงอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนเผลอๆเราจะรู้เยอะกว่าน้องอีก
ต้องไปเรียน
ตารางสอนมันเป็นภาษาอังกฤษ
โอ
เดี๋ยวไปเรียน้ก็เข้าใจเอง
Everybody listen to me เราชอบพูดไงก็คือเหมือนเขาเรียกว่าส่งเสริมในการทำงานด้วยจะได้ทำงานให้มันคล่องขึ้นทำอะไรก็จะได้โฟล์ขึ้นเผื่อพี่เล็กต้องการความช่วยเหลือ
แต่ว่า
ณตอนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจะได้ช่วยแต่ว่า
แต่พี่ชอบอย่างหนึ่งมากคือมันชาวเน็ตอ่ะเขาบอกว่าโบไปเรียนภาษาอังกฤษไม่แต่ไปชวนคนที่นู่นพูดภาษาไทยใช่
ทำไม
เผยแพร่
กลัวไปนู่นมีมออกมาเยอะกว่าอยู่ไทย
โอ้
Hello everybody Hello everything Hello everyone
แสดงว่าพี่เล็กเริ่มเป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสแล้ว
เป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสมากเป็นห่วงครูด้วยเขาเก่งมากอย่างหนึ่งเวลาอย่างเช่นเวลาไปออกกำลังกายด้วยกันเวลาพักอ่ะยิ่งพักนานยิ่งไม่ดีถูกไหมมันต้องแบบออกต่อเนื่องเลยฮะนี่ก็เก่งมากในการชวนโค้ชชวนเทรนเนอร์เมาส์เพราะว่าพอเขาเมาส์เขาจะแบบเนี่ยคุยไปเรื่อยแล้วก็ได้พัก
แบบ ยังไง เราจะรู้ว่าแต่ละคนชอบอะไรอย่างเช่นเทรนเนอร์เราชอบทำหน้าเราก็จะถามเขาเลยว่าพี่ช่วงนี้ถ้าสมมติผิวเราแพ้ง่ายเราต้องแบบใช้ตัวไหนนะพี่เขาก็แบบนี่นี่นี่หรอแล้วพี่ไปทำที่ไหนมาล่าสุดอะไรเงี้ยแล้วก็
จนผมต้องแบบตะโกนไปโบพักนานแล้วโบพักนานแล้วอย่างเงี้ยดูแลตัวเองและคนรอบข้างดีๆนะครับ
<laughs> ฝากอาเล็กธีรเดชที่เมืองไทยด้วยนะคะ ฝากคนไทยทุกท่านนะคะประชาชนคนไทยทุกท่านนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานี้นะคะอาเล็กจะอยู่ไทยคนเดียวหากใครต้องการ support หรือว่าดูแลนะคะมาดูแลได้เลยแต่ต้องดูแลในทักษะแบบว่าผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะคะไม่ใช่เมียดูแลผัวนะคะถ้าเจอแบบนั้นคุณพี่อาจจะเจออีจันและเจอทนายเจมส์ แต่วันนี้ก็เป็นได้
<laughs>
และหนูคือคนไทยที่พูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ